สำหรับในช่วงนี้นะครับเป็นฤดูหนาวนะครับของไทยเรานะครับผมเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะก็กำลังที่จะมองหาลานกางเต็นท์ชมทะเลหมอกที่ดีๆสักที่ใช่ไหมครับผม วันนี้นะฮะผมมีอีกหนึ่งสถานที่นะครับอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆทราบนะครับผม กับสถานที่แห่งนี้นะฮะซึ่งต้องขอบอกว่าความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผม กับลานกางเต็นท์นะฮะท่ามกลางบริเวณขุนเขารายล้อมรอบเรา 360 องศาเลยฮะ ที่นี่มีชื่อว่าม่อนแลฮะ
ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป
ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับที่นี่ช่องหมายแคมป์นะครับผมสำหรับช่องหมายแคมป์นะครับเป็นช่องที่จะมาแนะนำและอัปเดตนะครับสถานที่แคมปิ้งต่างๆให้เพื่อนๆทราบอย่างละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางและบรรยากาศนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะปักหมุดกันไปที่ม่อนแลฮะนะครับอยู่ไม่ไกลจากจุดตรงนี้นะครับโรงพยาบาลสบเมยนะฮะประมาณ 11 กิโลเมตรนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับปักหมุดกันที่โรงพยาบาลสบเมยได้เลยครับผมตรงนี้นะฮะมีเซเว่นนะครับแล้วก็มีร้านขายอาหารมีร้านขายของชำนะครับสามารถหาซื้อกันตรงนี้ได้นะครับใกล้ๆนะครับจุดตรงนี้นะครับโรงพยาบาลสบเมยนะครับไปจุดแคมป์ของเราอีก 11 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวไปอัปเดตเส้นทางข้างหน้ากัน
เดินทางออกจากจุดซื้อของนะครับก็มาตาม GPS นะครับผมสำหรับเส้นทางตรงนี้นะครับที่เราจะมุ่งหน้าไปม่อนแลฮะนะครับผมเราใช้เส้นทางเดียวกับดอยพุ่ยโคนะครับผมมันจะมีป้ายบอกทางด้วยนะครับเนี่ยฮะที่เราเห็นนะฮะดอยพุ่ยโคอีก14กิโลเมตรนะครับเราใช้ทางเดียวกับดอยพุ่ยโคเลยฮะ จากนั้นนะฮะก็ค่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆเลยนะครับผมระยะทางนะครับ11 กิโลเมตรนะครับเป็นเส้นทางคอนกรีตแบบนี้นะครับในช่วงแรกนะครับผมก็ค่อยๆขับไปนะครับผม
นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป ชนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ จะรักเมืองไทย จะรักเมืองไทย รักเมืองไทย เรารักเมืองไทย
เส้นทางค่อนข้าง ไปง่ายอยู่ครับตอนนี้เป็นเส้นทางคอนกรีตนะครับ ไปกันต่อเลยฮะ ในช่วง3กิโลเมตรสุดท้ายนะครับด้านหน้าของผมนี้นะคือก็หมดทาง คอนกรีตแล้วนะครับก็จะเป็นทางดินเลยนะครับผม ตอนนี้เรากำลังขึ้นทางดินกันนะฮะ GPS บอกว่า3กิโลเมตรสุดท้ายนะครับก็จะถึงนะครับแต่เส้นทางข้างหน้าตรงนี้นะฮะก็เป็นเส้นทางดินนะครับผม ก็พยายามเลือกลายกันให้ ดีๆนะครับผม
และอีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับผมเราก็จะเห็นป้ายที่นี่ครับโรงเรียนบ้านอุมดาเหนือโรงเรียนบ้านอุมดาใต้นะฮะเราไปทางโรงเรียนบ้านอุมดาเหนือครับผม
แต่เส้นทางตรงนี้นะครับ2กิโลเมตรสุดท้ายนะครับเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะกว้างกว่า ตอนแรกแล้วนะครับผม แต่เส้นทางที่ตรงนี้คือแบบเป็นเส้นทางมีกรวดแล้วนะครับค่อนข้างง่ายแล้วครับ GPS บอกนะครับเส้นทางตรงนี้นะครับข้างหน้าก็ อีก 1.3 กิโลเมตรนะครับผมเส้นทางตรงนี้เริ่มที่จะเป็นคอนกรีตแล้วนะฮะ เส้นทางสลับคอนกรีตมาแล้วนะครับ ก็ในป้ายก็จะเห็นนะครับดอยพุยโคนะครับก็ต้องไปทางซ้ายไปทางขวาอีก5กิโลเมตรนะครับผมของเราก็น่าจะ ไปทางไหนวะ พี่ไป กางเต็นท์เลยม่อนเลยฮะไปทางไหนอะ อ๋อไปทางนี้เลยใช่ไหมเนาะ โอเคครับนี่นะฮะก็ ถ้าใครที่ไปพุยโคนะครับแมปตรงนี้นะครับ ทางแยกก็จะเป็นทางไปพุยโคอีก5กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเรามาทางนี้นะครับทางนี้ก็จะเขียนว่าโรงเรียนบ้านแม่ออกเหนือนะฮะ บ้านแม่ออกเหนือนะครับผมประมาณ1กิโลนะครับก็จะถึงลานกางเต็นท์นะครับของจุดแมป GPS ที่จะสิ้นสุดแล้วนะฮะ เส้นทางตรงนี้นะครับ เริ่มเป็นเส้นทางคอนกรีตเลยนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปอีก1กิโลสุดท้ายนะครับผม เป็นเส้นทางลาดชันนะฮะ เส้นทางคอนกรีตลาดชันนะคอนกรีตก็จะมีลักษณะแบบ พังๆนิดๆนะครับ ค่อนข้างลาดชันนะครับผม แต่ไปได้ฮะ คอนกรีตก็ยังไงก็ดีกว่าทางดินเยอะครับ เราขึ้นมาแล้วครับ เส้นทางตรงนี้ ประมาณ900เมตรนะครับ เส้นทางดีครับ พอได้วิวด้านขวานะครับก็จะเห็น เป็นหมู่บ้านนะครับ เราใกล้ที่จะถึงลานกางเต็นท์แล้วฮะ ข้างหน้าของเรานะครับคือจุดกางเต็นท์ม่อนแลฮะนะครับผมตอนนี้นะฮะเขากั้นไม้ไว้อยู่นะครับเดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวผมต้องลุกไปเปิดนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ ครับสวัสดีครับอยู่คนเดียวเหรอเมื่อกี้โทรหาพี่เขาแล้ว โทรหาพี่เขาไปเมื่อกี้เขาไปเชียงใหม่ใช่ไหม บอกเขาไปเชียงใหม่ แต่ว่าบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน แสดงว่ายังไม่มีคนเนาะ
ไม่มีครับ
โอเค เอาขึ้นไปเลยเนาะรถอ่ะโอเคป่ะ เรา มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับม่อนแลฮะนะฮะ ก็วันนี้ไม่มีคนเลยครับผม เราขึ้นกันไปเลยดีกว่าครับ ทางข้างหน้านะครับคือเส้นทาง นิดเดียวครับเป็นดินขึ้นได้ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถึงแล้วครับ เราถึงกันในช่วงบ่าย2 โมงนะฮะ นุ่มๆครับขึ้นไป เราจะจอดกันตรงไหนดี ขึ้นกันไปก่อนดีกว่า นี่ก่อนดีกว่า ขึ้นไปเลยครับ ถึงแล้วครับผมไปชมบรรยากาศกันดีกว่าครับแต่ตอนนี้น่าจะร้อนอยู่ครับ โอเคครับ
ในที่สุดนี่ฮะเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะฮะที่นี่คือม่อนแลฮะครับผมอยู่ที่บ้านอุมดาเหนือตำบลแม่ขตวนอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนฮะ สำหรับที่นี่เนี่ยฮะต้องขอบอกเลยนะครับว่าความเป็นธรรมชาติค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับกับลานกางเต็นท์นะฮะที่ไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับผมแต่มีวิวทิวเขาล้อมรอบลานกางเต็นท์ที่นี่เลยทีเดียวนะครับผม สำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่นะฮะกางได้ทั้งบนแคร่ไม้ไผ่แบบนี้เลยครับแล้วก็กางได้ตรงทั้งที่เป็นดินโล่งๆสนามหญ้าครับผม
รักเมืองไทย เรารักเมืองไทย
ถึงเวลาที่เราลงสมอแล้วนะครับ ผมเลือกกางเต็นท์กันบนแคร่ไม้ไผ่แห่งนี้นะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับนับว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้นะครับผมแคร่ไม้ไผ่แห่งนี้นะครับ จะหันหน้าไปทางวิวเขาครับผมซึ่งตอนเช้าจะเห็นทะเลหมอกด้วยฮะ แล้วก็ได้เริ่มอาหารเย็นกันเลยครับสำหรับที่นี่นะครับบรรยากาศหน้าหนาวนะฮะค่อนข้างที่จะมืดไวนะครับพระอาทิตย์ตกไวนะครับผมเราก็ ทำกิจกรรมกันนะฮะรับประทานอาหารพูดคุยร่วมกันครับ
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมือง
เข้าสู่บรรยากาศในช่วงเช้านะครับผมสำหรับเช้านี้เนี่ยฮะต้องขอบอกว่าสายหมอกมาเยอะมากจริงๆนะครับผมแต่ก็ มาทั้งฟุ้งทั้งเป็นก้อนนะครับผมตั้งไทม์แลปไว้นะฮะก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันฟุ้งนะฮะ แต่บรรยากาศดีมากๆครับสำหรับนะฮะที่นี่นะฮะม่อนแลฮะนะครับผมเมื่อคืนอากาศหนาวเลยทีเดียวนะฮะ ตอนเช้าแล้วฮะเราเจอบรรยากาศหมอกฟุ้งๆเลยครับผม วิวด้านบนนะครับ ก็ปกคลุมนะฮะสถานที่กางเต็นท์ของเราเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมซึ่งยังโชคดีบ้างนะครับที่สามารถนะฮะเอาโดรนขึ้นบินถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมได้นะครับผม
เช้านี้ยังปกคลุมไปด้วยหมอกนะครับเราไปดู ในโซนของห้องน้ำกันบ้างนะฮะ ห้องน้ำนะฮะ ก็จะมีห้องอาบน้ำนะฮะแบบนี้ครับ จุดตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับผม อันนี้เป็นห้องสุขา2 ห้องครับ
ไม่ไกล วัน นี้ยังคงไหว ขอแค่เรา
ม่อนแลฮะ
เป็นชื่อที่ไหน
ม่อนแลฮะเป็นภาษากะเหรี่ยงกะเหรี่ยงเป็นกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงมันจะมีสองกะเหรี่ยงชาติพันธุ์เนาะมีกะเหรี่ยงโปกับกะเหรี่ยงสกอ
อือฮึ
กะเหรี่ยงสกอแลฮะเป็นภาษากะเหรี่ยงสกอนะแลฮะแปลว่าไปเที่ยว
ก็แปลว่า เลยฮะไปเที่ยวอ๋อ
ใช่แปลว่าไปเที่ยวอย่างเงี้ย
เราคิดค่าบริการการกางเต็นท์ยังไงอะพี่ของพี่
ค่าบริการกางเต็นท์ก็ อย่างมาเอาเต็นท์มาเองนะเอาเต็นท์มาเองแล้วก็กางเต็นท์ที่ลานที่เราจัดเตรียมไว้ให้ก็คนละ100แต่เด็กเราไม่คิดเลย
อืม
เด็ก
แต่เห็นมีแค่นี่ก็ คนละเท่าไหร่
คนละ
150
150เนี่ยมีแคร่ด้วยครับ
เพิ่มขึ้นมา 150 แต่มันก็ร่มเงาเดียวแต่อากาศที่นี่ดีนะ เย็นตลอดเลยนะ
เย็นสบายเนี่ยอยู่ที่ร่มมันจะเย็นนะสบาย
เออ
ไม่ต้องมีพัดลมเลยอะอยู่แบบ
ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
ไฟฟ้าไม่ต้องมี
แล้วก็อีกอย่างนะพี่ที่แรกเนี่ยบ้านหลังนี้นะเป็นบ้านไม้เนี่ยนะทีแรกผมจะทำเป็นร้านขายน้ำอะไรนี่แหละ
อ๋อ
จะให้แฟนขึ้นมาขาย
อ๋อ ตรงเนี้ยนะ
ครับแต่หลังๆมาเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาคือ ปล่อยให้เขาเหมาไปเลย
อ๋อหมอ
คือผมเห็นมันมีกลุ่มใหญ่มา
ไว้รับแขกเลย อ๋อรับแขกด้วย
มีกลุ่มใหญ่มา10 กว่าคนอย่างนี้มีเด็กตัวเล็กด้วยอ่ะถ้าวิ่งไปวิ่งมาบางทีมันจะเนาะไปชนสายนั้นไปนี่ก็เลย
โอ้
คุยกับแฟนว่าให้เขาเหมาไปเลยไหม
แต่ผมว่าตรงนี้ก็รับแขกได้สามารถรับแขกได้เป็นครอบครัวพี่
ใช่รับแขกได้
ใช่ครับเนี่ยจะลักษณะนี้ครับ
ใช่ไหม อืมแล้วว่า ไอเนี่ยเตากงตะแก๊สหรือเตาอะไรเนี่ยก็ให้เขาทำไปเลยเออ
ใช้ได้หมดเลยใช่ครับเครื่องครัวอะไรคือทุกอย่างเลย
ใช่ผมก็นี่แหละเห็นไหมโอ้โห
เครื่องนอนอะไรก็ใช้ได้ปกติ
อืม
เอาเต็นท์มาไม่ต้องกางแล้ว
ถ้าเหมาบ้านพักตรงนี้ก็ได้อีกราคาหนึ่ง
ครับ ครับ
อืม
ราคาก็จะอยู่ที่600ขึ้นไป
อืม
และทั้งหมดนี้นะฮะก็คือเรื่องราวและรายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวกับสถานที่แคมปิ้งแห่งนี้นะครับซึ่งต้องขอบอกเลยว่าเป็นสถานที่แคมปิ้งที่บรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะผม ก็ขอฝากที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะฮะผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่กำลังมีแผนที่จะไปดอยพุ่ยโคนะฮะแต่ไม่อยากที่จะเดินขึ้นนะฮะตรงนี้นะฮะก็เป็นวิวเดียวกับดอยพุ่ยโคเลยครับผมสามารถเข้ามาได้ง่ายๆเลยฮะ และสุดท้ายนี้เนี่ยสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตของ หมายแคมป์นะฮะก็สามารถกด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับผม EP หน้านะฮะผมจะไปอัปเดตสถานที่ที่ไหนนะฮะอย่าลืมติดตามไว้นะฮะแล้วเรามาเจอกันครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ
สู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ